ปล่อยวางเถอะฉันต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ลาก่อนนะ เออ เออ ตื่นแล้วเหรอ เมื่อวานนายดื่มเหล้าฉันหมดไปหลายขวด แล้วตัวสามขวด แล้วไฟสองขวด และ ออโซเซโนหนึ่งขวด ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองล้านลดให้เหลือหนึ่งร้อยสิบล้าน อย่าลืมเขียนเช็คให้ฉันด้วยเลย พี่ใหญ่ นายไม่สงสารฉันบ้างเหรอ ไม่ครับ ก่อนยุนเจอไปก็บอกว่ามือถือนายดังตลอด นายเช็คดูว่าพลาดข้อความสำคัญอะไรไปหรือเปล่า ฉันมีธุระ มีช่วงหนึ่งจะไม่อยู่เมืองลั่วเฉิงนะ รู้ว่าคือเจี้ยนโม่เสียวจิ้งเหรอ มีอะไรเหรอ โถ่เอ้ยท่านประธานครับสุดท้ายท่านก็ตื่นแล้วเหรอ คุณของคุณหูเฉินนะพวกเขาได้ ทำไมไม่รับสายนะ สายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ พัง พัง ได้เงินฉันไปแล้วคิดจะหนีเหรอ แกรับเงินฉันไปข้อความไหม เอ๊ะ ฉันไม่อยากเห็นเธออยู่ที่นี่ เธอทำให้ฉันผิดหวัง แล้วเธอไม่เคยคิดหรือว่าทำไมการออกแบบของเช่นโม่ถึงเปลี่ยนไป เพราะนายได้แก้มัน ถึงตอนนี้เธอยังไม่ยอมรับความผิด ฉันไม่ได้แก้การออกแบบใดๆ ทำอย่างนี้ไม่เพียงทำลายกฎระเบียบแต่ยังดูถูกเจี้ยนโม่อีก ไม่ว่าอย่างไงพวกเราก็มาจาก ยู ซี แอล พวกเรารู้ดีอยู่ว่าเจี้ยนโม่มีพรสวรรค์เธอทำได้ เราจะเจี้ยนโม่แก้การออกแบบ และสิ่งที่ฉันเคยพูดกับเธอเมื่อวานซืนเธอเคยคิดบ้างวะ ถ้าเธอเคยคิด เธออาจยังได้รักษาความดีเอาไว้อยู่ในใจฉัน คู่เป่ยเฉินคุณว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไง หรือว่าใครอยู่ในใจคุณ ใครก็เป็นคนดีทั้งนั้น สิ่งที่ฉันทำเพื่ออะไร ใครเกิดมาอยากเป็นคนชั่วคู่เป่ยเฉิน คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก ฉันไม่เข้าใจ แต่ฉันรู้ว่าคนเราเลือกได้ บางคนเลือกทำร้ายคนอื่นเพื่อตัวเองดี บางคนเลือกทำร้ายตัวเองเพื่อคนอื่นดี เจี้ยนโม่คือคนที่เลือกทำร้ายตัวเอง เมื่อก่อน คือฉันหยิ่งเกิน จึงทำให้ฉันสูญเสียตัวไปโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ว่าทุกคนต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำไป ฉันเหมือนกัน เฉินจู ก็เหมือนกัน โอ้เย่ยินดีที่โมโม่สอบเข้า ยู ซี แอล พี่โมหนูไม่อยากให้พี่ไปเลย ใช่สิ เธอไปแล้วไม่กลับฉันไม่ยอมแน่ ไม่เป็นไรนะ วันหลังอาจยังมีโอกาสได้เจอกัน <laughs> ชัยโยชัยโย เจียนโม ฉันรอเธอกลับว่าแสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าเธอเก่งที่สุด อืม พรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปแล้ว หลังจากนี้สี่ห้าปีก็ไม่รู้ที่นี่จะเปลี่ยนไปแค่ไหน บุ้ม เบบีจ๋าก็ถือว่าดอกไม้ไฟนี้เป็นของขวัญที่เขาส่งให้พวกเราดีไหม ดอกไม้ไฟนี้ตั้งใจจุดหลังจากที่ได้ขอแต่งงานกับโมโม่เมื่อคืน แต่ตอนนี้เหลือแค่ฉันได้ชมคนเดียว ความรักของพวกเราเริ่มต้นด้วยผลประโยชน์และจบโดยบังเอิญ เหมือนได้ฝันไป ทุกอย่างอยู่ในความทรงจำแต่จับต้องไม่ได้ สองคนสองหัวใจในเวลานี้จริงๆอยู่ใกล้กัน แต่ก็เหมือนอยู่ห่างกันคนละฟ้า ลาก่อนวังด้วยเฉิง ลาก่อนคู่ไปเฉิน สาวน้อยไม่ว่ามีเรื่องดีหรือไม่ดีอย่าลืมโทรมาบอกฉันนะ แน่นอนจ้ะ พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่เหรอ จะส่งเธอไปสนามบิน เสี่ยวโมเติมเงินหนึ่งแสนมาให้ฉัน ฉันรออยู่นอกอพาร์ตเมนต์เธอ นายคิดว่าฉันเป็นตู้เอทีเอ็มของนายหรือไง เชี่ยนเหิง ถึงจะไม่นายแม้แต่บาทเดียว ถือแม่ฉัน ฉันก็หาคู่เผยเฉิน นายจะไปหาใครก็ไป ไปตายซะ เจี้ยนเหิง เรื่องสองปีที่แล้วนายอยากจะบอกใครก็ไป ฉันจะไม่ให้เงินนายอีกแล้ว ฉันเคยบอกว่าฉันไม่มีพี่ชายเหมือนนาย ไม่มีอะไรจะข่มฉันได้อีก ไม่มี เอกสารที่เกี่ยวกับการซื้อหุ้น เจ เค ต้องรีบทำให้เสร็จตอนนี้ เอกสารด่วนต้องรีบเอาไปให้ประธานคู่เซ็น คุณหมอวังเหรอ ท่านประธานได้ฉันโทรถามอาการของคุณซูโม่ตอนอยู่บนเครื่องบินที่กลับจากอเมริกาสองวันนี้มัวแต่ยุ่งงานลืมไปเลย สวัสดีครับค่ารักษาของคุณซูออกมาแล้วครับ บัญชีโดยเฉพาะโรงพยาบาลก็ปิดให้แล้วครับ คุณว่างเมื่อไหร่ดำเนินการได้เลย อะไรนะทำไมถึงปิดล่ะครับ คุณซูเสียชีวิตแล้วครับทำไมถึงไม่ปิดล่ะ สามีเจนโม่ไม่อยู่กับเธอตลอดเหรอทำไมผู้ช่วยถึงไม่รู้เรื่องนี้ เสียตอนกลางวันเมื่อคืนวานซืนคุณไม่รู้เหรอ ท่านประธานครับ คุณซูโม่เสียชีวิตแล้ว เสียตอนเมื่อไหร่ ตอนกลางคืนเมื่อวานซืนนะครับ ตรงกับเช้าตรู่วันที่เราซื้อหุ้นของ เจ เค ไปเสียงยี่ วันนั้นตอนเช้าซื้อหุ้น เจ เค ตอนบ่ายฉันก็ดำเนินการเรื่องหลังซื้อหุ้นตอนกลางคืนเจี้ยนโม่ไม่ได้กลับบ้านตามเวลา ถ้าคิดว่าเธอทำงานล่วงเวลาเหมือนปกติ วันนั้นฉันตื่นเต้นเกินเพราะได้วางแผนการขอแต่งงานวันต่อมาจึงทำให้ฉันมองข้ามไป ถ้าเป็นปกติฉันต้องสังเกตความแตกต่างของเจี้ยนโม่แน่ เปล่าฉันได้สังเกตแล้ว แต่ฉันไม่ได้คิดมากตอนนั้นเธอติดฉันขนาดนี้ต่อมาฉันไม่สังเกตแล้ว วันนั้นมีสื่อบอกว่าฉันยกเลิกการซื้อหุ้น เจ เค เพราะเฉินจูหรือว่าเจี้ยนโม่ได้อ่านข่าวนี้ ฉันไม่เคยเกลียดตัวเองขนาดนี้ เออนี่คือ คู่เป่ยเฉิน เจี้ยนโม่อยู่ไหน ไปต่างประเทศแล้วค่ะ ไปลอนดอนบินตอนเช้า น่าจะเป็นเที่ยวโมงช่วงสิบโมงครึ่ง ท่านประธานครับ ยังทันอยู่ ไปสนามบิน พระเจ้า พี่โม่เป็นภรรยาของคู่เป่ยเฉิน จริงเหรอ ถ้าเป็นเรื่องจริง พี่โม่ต้องทำใจขนาดไหนเวลาฟังกับพวกเราพูดคู่เป่ยเฉิน ฉันยังทำตัวเฉยได้ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวบิน X ที่บินจากทั่วเฉิงไปลอนดอนตอนนี้เปิดขึ้นเครื่องแล้วล่ะค่ะ โปรดอย่าลืมสิ่งของของท่านด้วย เอ๊ะ ท่านประธาน กลับไปเถอะ ถ้าเชี่ยนโม่กับตัวจุยได้อยู่ด้วยกันแล้ว ท่านประธานตอนนี้ถอยออกมาจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เหรอ พูดถึงคุณหนูเจี้ยนก็น่าสงสาร คุณพ่อเสียสองปีที่แล้ว คุณแม่เสียสองวันที่แล้ว ฉันเฝ้าสุสานหลายปีแล้วเจอคุณหนูเจี้ยนบ่อยมาก เธอมาคนเดียวเหรอ ยังมีผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาหล่อมากน่าจะเป็นสามีเธอมั้ง ดีแล้วยังมีคนอยู่กับเธอไม่งั้นจะเศร้าขนาดไหนนะ ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ดูแลลูกสาวของพวกเธอให้ดี ตอนนี้ฉันอยากดูแลแต่ไม่มีโอกาสแล้ว ถ้าตอนแรกฉันได้ไปเรียนรู้จากเจี้ยนโม่อย่างจริงจัง ฉันต้องทำตัวดีกับเธอมากกว่านี้แน่ ฉันรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว เจี้ยนโม่ถ้าสุจวินหลีคือชีวิตเธอ ฉันอยากอวยพรให้เธอ แต่ทำไมคำอวยพรฉันถึงพูดไม่ออกล่ะ อาเฉินนายกลับมาแล้ว ที่รักขาก็เหนื่อยจังเลย บ้านนี้จะไม่มีเจี้ยนโม่ไม่มีเสียงหัวเราะของเธอ และการอุ้มกอดนุ่มๆของเธอ รักสุดใจ ฉันรับปากว่าเจ้าแหวนที่เธอออกแบบเธอบอกว่าเป็นของขวัญให้เธอเพื่อฉลองเราได้อยู่ด้วยกันครบรอบสองปี ตอนนั้นเธอตื่นเต้นเหมือนกับเด็ก ฉันไม่รู้จักเธอได้ดี ตอนแรกเธอเป็นแค่ภรรยาที่เชื่อฟัง เธอได้เอาแค่หนังสือออกแบบก่อสร้างไปในบ้านนี้ สิ่งที่เธออยากเอาไปคงมีแค่หนังสือเหล่านั้น ที่จากไปไม่เพียงแต่กู้เป่ยเฉินและความทรงจำที่เขามีกับเจี้ยนโม่ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเครื่องบินจะเข้าสู่สนามบินทีโรสลอนดอนอีกครึ่งชั่วโมง ถึงแล้วเหรอ ใกล้ถึงแล้ว อย่าขยิบตาสิ ตาเธอแดงแล้ว ตอนเนี้ยเธอท้องอยู่ได้ ยาอะไรก็กินไม่ได้ต้องระวังล่ะ เป่าเป้า วันหลังลูกอยู่กับน้าเจวินหลีดีกว่า รู้จักดูแลคนเหลือเกิน ฉันไม่แคร์พ่อของลูกเธอคือใคร ฉันยอมดูแลพวกเธอ ยู ซี แอล เป็นมหาลัยท็อปของโลก และเป็นมหาลัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรุ่นที่ห้าของประเทศอังกฤษ เปาเปาหมาม่ามีลูกแล้ววันหลังจะใช้ชีวิตแบบทีสันได้เหมือนกัน กู้เป่ยเฉินจะมีอะไรจะบอกนายเกี่ยวกับเจี้ยนโม่ พูดเถอะเรื่องอะไรเกี่ยวกับเจี้ยนโม่ คุณเฉินถ้าอยากได้ข่าวคงต้องแสดงอะไรหน่อยฉันเอาไม่เยอะหนึ่งล้านพอ เกี่ยวกับอะไร ครั้งแรกของเธอนะ ครั้งแรกของโม่เอ๋อต้องมาไปจือเซียวเรื่องส่วนตัวแบบนี้ ถึงไม่เป็นพี่ชายก็ไม่ควรพูดให้คนอื่นรู้ นอกจากว่ามีเหตุผลที่เปิดเผยไม่ได้ นายแน่ใจได้ไงว่าผมจะยอมซื้อข่าวเกี่ยวกับครั้งแรกของเจี้ยนโม่ นายไม่แคร์ผู้หญิงตัวเอง ไม่ได้มอบครั้งแรกให้ตัวเองเหรอ ผู้หญิงของผมเยอะเกิน ถ้าแคร์ทุกคนผมจะเหนื่อยตายไหม ถ้าหญิงนี้นายพาฉันมาทำไม ผมแค่อยากรู้ว่าในโลกนี้พี่ชายที่ทำร้ายน้องสาวเพื่อผลประโยชน์ตัวเองมีจริงไหม นี่เมื่อคุณเฉินไม่อยากรู้ พวกเราก็ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ตามเข้าไปอย่าเข้าทำอะไรที่ไม่ดีกับเจี้ยนโม่ถ้าจำเป็นก็ส่งเขาออกนอกประเทศไปซะ กลับท่านส่งไปต่างประเทศต้องเป็นประเทศที่เกิดสงครามแสดงว่าเขาไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกแล้ว ยังจำได้ว่าฉันถามถึงครั้งแรกของเจี้ยนโม่สายตาเธอไม่กล้ามองฉัน และวันที่เธอเอาเงินห้าแสนไปพี่ใหญ่ลงบอกว่าเคยเห็นเธออยู่ในเดวิลคิดนี่ ฉันสงสัยเส้นห้าวที่อยู่แถวเขตใต้รู้เรื่องสองปีที่แล้วนายเช็คให้ฉันหน่อย ฉันกำลังให้คนเช็คอยู่ถ้ามีข่าวจะโทรหา ถ้าเธอคือผู้หญิงคือสองปีที่แล้ว ฉันกลัวจะควบคุมตัวเองไม่ได้ อยากไปทำร้ายความสุขของเธอ มีข่าวแล้วนายต้องทำใจ ใจเจนโมหรือเปล่า สองปีที่แล้วเจนเหิงวางยาสลบเจนโมคิดจะมอบให้เฉินห้าวแทนนี่นะแต่ว่าตอนนั้นคุณนายอยากทำลายชื่อเสียงฉัน หากคนส่งเจนโมที่สลบแล้วมาอยู่กับฉัน และก็ติดต่อนักข่าวปล่อยข่าวว่าฉันข่มขืน นี่คือจุดประสงค์ของเขา เจนโมน่าจะคิดว่าผู้ชายคืนนั้นคือเซินห้าว เจนเหิงก็คิดอย่างเดียวกัน คืนนั้นฉันโดนวางยาหนักไม่รู้ว่าใครคือใคร ได้แต่ทำตามสัญชาตญาณ โมเอ๋อคืนนั้นต้องขวัญหายแน่ ตอนนั้นเธออายุยังน้อย ก็เจอกับเรื่องแบบนี้ มีแต่จะคิดหนี จะคิดออกได้ไงว่าใครคือใคร ฉันมีครั้งแรกตอนอายุสิบเก้าตัวเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฉันถามเธอ เธอยอมให้ฉันเข้าใจผิด เธอกับจือเซียวไม่ยอมบอกความจริง นายคิดจะทำอะไรต่อ ฉันไม่รู้อะ ถ้าฉันได้รู้เร็วกว่านี้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือเจี้ยนโม่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปไหม ถ้า แต่ไม่มีคำว่าถ้า นายคิดให้ดี นายจะปล่อยมือหรือบังคับให้เธอกลับมา ไม่ว่าเลือกอันไหนอาจจะดีทุกคน อาจจะบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย สี่ปีผ่านมา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยลอนดอน มามี